สวัสดีครับ ผมสไลเดอร์แมว พบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาทำอะไรหรือเปล่า วันนี้ผมก็จะมาสอน ทุกคนเคย
น้อยน้อยหำน้อยน้อยขโมย
เจอ ทุกคนเวลาดูคลิปนะครับ
น้อยน้อยอย่าทำ
เขาจะบอกว่าฝากกดติดตามด้วยนะครับเขาจะบอกอย่างนี้ใช่ไหมครับ
น้อยน้อยหำน้อย พี่น้อย
เราจะมาสอนกดติดตามนะครับ
น้อยเบา น้อยหำน้อยเออ
เราจะมาสอนกดติดตามนะครับ
เนี่ย
เราจะมาสอนกดติดตามนะครับ
พี่ไปร้องไห้แมวมันก็จะร้องไห้ด้วย
นี่ครับ เรามากดดูคลิปนึงนะครับ นี่ครับสอนวิธีกดติดตาม นี่ครับ นี่ครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ กดเข้าไปตรงนี้
Gaming's office.
เขียนว่าติดตามนะครับ ก็มีสมาชิกอยู่ 35,841 คนนะ ครับ
This is the building where Daddy Pig works.
แล้วก็กดติดตามไปเลยครับ
Here.
นี่ครับกดติดตามแล้วก็เขียนว่ากดติดตามแล้วนะครับ แล้วเขาก็บอกว่ารับแจ้งเตือน
Hello, it's Daddy Pig.
ทุกครั้งเมื่อเวลาใหม่จากช่องใหม่นะครับ เปิดเลยครับ
Of
วิดีโอใหม่ครับนี่ครับ นี่คือวิดีโอใหม่ของเขาครับ นี่ครับแล้วกดดูครับ
ปีทำหน่อย
เรายังไม่ได้กดติดตามแล้วก็กดตามเลยครับ การกดติดตามง่าย ๆนะครับ ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ผมฝากกดติดตาม และคุณก็ต้องกดติดตามที่ผมสอนด้วยนะครับ ผมไม่ได้บังคับนะครับ ตามใจคุณครับ ว่าคุณจะกดติดตามหรือเปล่า หรือคุณจะไม่กดนะครับ วันนี้สไลเดอร์แมวขอจบเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย